ครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนิดนึงนะพอดีวันนี้เรามีการติดตั้ง ผนังมวลเบานะยี่ห้อ CERA Wall ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะเดี๋ยวผมพูดดังๆนะก็วันนี้เนี่ยมีเซลล์เข้ามาพอดีนะแล้วก็พร้อมกับทีมที่สาธิตเนาะแต่ว่าเราก็ทำไประยะนึงละนะตอนนี้ก็
ดีครับ
ช่างเนี่ยมีเขาเรียกมี skill เพิ่มขึ้นนะก็เร็วขึ้นนะประมาณว่า10 นาทีแผ่นหนึ่งนะเก่งมากครับ ทีนี้เดี๋ยวถามแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ครับผมชื่อสัจพลนะครับศิลานะครับเป็นเซลล์นะครับอยู่
ดังๆนะ
บริษัทไซมิสอีโคไลท์นะครับแล้วก็ ในตัวแบรนด์ของตัวผนังก็คือตัวผนัง CERA Wall นะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งเต็มๆนะครับก็จะเป็นผนังสำเร็จรูปมวลเบานะครับ CERA Wall นะครับ
ผนังสำเร็จรูปมวลเบา CERA Wall เนาะก็จะมีติดอยู่ที่นู่น
ครับ
ทีนี้อยากจะให้แนะนำเรื่องคุณสมบัตินิดหนึ่ง
ครับพี่
มันดียังไงบ้างลองแนะนำหน่อยครับ
ถ้าเรื่องของคุณสมบัติอันนี้ผมต้องเกริ่นก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันของเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าจะเทียบกับตัวงานก่อนะครับซึ่งเป็นอิฐมวลเบาแล้วก็อิฐมอญนะครับหรืออิฐแดงนะครับบ้านเรานี่เองทีเนี้ย สิ่งที่เรา ทำขึ้นมาในตัวของผนังสำเร็จรูปตัวนี้เนี่ยก็คือเรามาทดแทนเรื่องของงานก่อทีเนี้ยคุณสมบัติมันดีกว่ายังไงนะครับกับงานก่อก็คือหนึ่งเลยเรื่องของความแข็งแรงนะครับซึ่งความแข็งแรงของตัวผนังนะครับตัว
ขยับไม่ครับเดี๋ยวไม่ได้ยิน
CERA Wall เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากแล้วก็อย่างที่สองนะครับเรื่องของความไวนะครับการติดตั้งเนี่ยก็คือมันจะลดเรื่องของตัว เสาเอ็นแล้วก็ทับหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างไวกว่างานก่ออยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวสรุปนิดนึงความไวนะ แรกๆเนี่ยประมาณ15นาทีนะพอผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งเหลือ10นาที10 นาทีตอนนี้เหลือประมาณ8นาทีนะ8นาทีต่อแผ่นเร็วมากนะเก่งมาก
ครับ ครับผม ครับผม
ต่อเลยครับ
แล้วก็อย่างที่3นะครับเรื่องของแรงงานนะครับอันนี้เราจะใช้แรงงานที่น้อยกว่างานก่อถ้าเทียบกันต่อตารางเมตรนะครับ วันหนึ่งเนี่ยช่าง1ชุดของเราเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าชำนาญแล้วเนี่ยนะครับก็ ใช้1ชุดเนี่ยประมาณ3คนนะฮะ 3คนตกอยู่ที่ประมาณสัก45ตารางเมตรต่อวันนะครับ
3 คน 3 คน 45ตารางเมตรต่อวันคือ8ชั่วโมงเนาะ
ใช่ครับครับผมประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ ครับครับครับ ก็ถือว่าเรื่องอะไรล่ะลองถ่ายหันไปดูนิดนึง นี่ งานก่อนะ อันนี้ก่ออิฐมวลเบาเนี่ยคือตอนก่อเนี่ยไม่ช้านะแต่มันจะเสียเวลาตอนมาทำเสาเอ็นทับหลังเนาะซึ่งมีความยุ่งยากพอสมควรเนี่ยดูที่เขาทำนะดู
ใช่
อ่ะเน้นกลับมาทางเราต่อนิดนึง
ครับผมแล้วก็
เรื่องประเด็นต่อไปครับ
เรื่องประเด็นต่อไปก็จะเป็นเรื่องของค่ากันความร้อนนะครับ
อ่า
ตัว ผนังสำเร็จรูปตัวนี้มันเรียกว่าเป็นการ เรียกว่าไม่อมความร้อนนะครับ
อ๋อไม่อมความร้อน
ในกรณีที่บ้านที่ถูกแดดอยู่ภาคอยู่ด้านตะวันตกนะครับอันเนี้ยหลังจากที่แดดเนี่ย
อ่าอ่า
ส่องเข้ามาตรงผนังตรงบริเวณนั้นเนี่ยผนังตัวนี้มันจะมีการระบายความร้อนด้วยตัวของมัน ด้วยตัวของมันเองเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของคุณสมบัติเด่นๆของเราเลยนะครับ
อืม
ของตัว CERA Wall ก็คือว่าตัวจะเป็นเม็ดดินเผานะครับที่ผ่านอุณหภูมิมาแล้วเนี่ยเหมือนกับ
อืม อืม
พวกเซรามิกทั่วไปนะครับ
เซรามิกเซรามิกเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทนทานต่อเรื่องของภาวะอากาศต่างๆ หรือความร้อน เพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่มันระบายความร้อนได้ดีก็คือเรื่องของตัวผนังเรานะครับ มันจะมีเขาเรียกว่ารู hollow core นะครับตลอดแนวแผ่น
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะช่วยเรื่องของตัวการระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ
มันจะมีรูๆอยู่สี่รูนะ
ครับผม
ถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นนะมันจะมีรูอยู่
ครับ
ซึ่งไอ้รูนี่ก็เหมือนเป็น air gap เนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้ถามนิดนึง มันคุณสมบัติเนี่ยมันไปใกล้เคียงเซรามิกหรือใกล้เคียงกับคอนกรีตมากกว่ากัน
เซรามิกหรือคอนกรีตมากกว่ากัน
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามันดินเผาใช่ไหม
ใช่ครับผมคืออย่างนี้ครับของเราเนี่ยถ้าไปเทียบกับคอนกรีตเลยเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วอย่างวัสดุที่เป็นคอนกรีตเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้เทียบเท่าอยู่แล้ว
อืม อ๋อ อืม อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าเราจะเทียบเฉพาะก็คือง่ายๆเลยพี่ก็คือเหมือนงานก่อ
อิฐนะ
ก็คืองานก่อเลยก็คือทั้งมวลเบาแล้วก็ตัว อิฐมอญนะครับ
อืม
จะประมาณนั้น
มีเรื่องอื่นไหมครับประเด็นอื่น
ประเด็นอื่น
ราคาเป็นไงบ้าง cost
ราคาเทียบกันแล้วถ้าเทียบต่อตารางเมตรนะครับพอของเราเนี่ย
ต่อตารางเมตรเป็นไงครับ เอาเฉพาะวัสดุก่อนนะเอาวัสดุกับวัสดุ
ครับผม ถ้าเทียบต่อตารางเมตรเนี่ย ของเราก็จะพอๆกับตัวอิฐมวลเบาแต่ใช่ครับแต่จะถูกกว่าอิฐมอญครับผมใช่ครับ
อ๋อวัสดุเนี่ยพอๆกัน อืม อ๋อ แต่ว่าถ้าเทียบเรื่องค่าแรงงานในการติดตั้งเนี่ย ก็ถือว่าจะ
ก็ ถือว่าพอๆกันพี่พอๆกันใช่ครับ
อ๋อคือนับรวมแล้วพอๆกันอ๋อ
หมายถึงว่า over cost เลยทั้งแรงงานทั้งตัววัสดุทั้งอะไรต่างๆนะครับพอเสร็จ
อืม อืม
finish เรียบร้อยแล้วอะครับราคาพอ
อืม
rate ราคาเนี่ยจะพอๆกับอิฐมวลเบา
อันนี้ก็รวมถึงทำ เสาเอ็นทำอะไรเรียบร้อยรวมกันหมดค่าแรงในการก่อคือจริงๆใกล้เคียงกัน
เรียบร้อยหมดเลยครับ งาน ใช่ครับงานฉาบงาน skim และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของผมย้อนกลับไปนิดนึงของผมเนี่ยด้านภายในเนี่ยนะครับก็คือไม่ต้องฉาบนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของ
นะ อ่า
skim นะครับ skim
skim ผิวไปเลย
ผิวเลย
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ก็
เพราะฉะนั้นมันก็จะลดเรื่องของตรงนี้ไปได้
เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าคุณสมบัติเนาะเปรียบเทียบกันโดยสังเขปเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยว สักพักผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะว่า ทำยังไงบ้างส่วนวิธีการเนี่ยก็ดูในคลิปก่อนหน้านั้นนะจะมีถ่ายวิธีการแบบที่ทั้งทีมช่างมาสาธิตและทีมพวกเราทำเองเนี่ยทีมพวกเราเนี่ยก็คือถือว่าเร็วมากนะเผลอแป๊บเดียวเกือบเสร็จแล้วนะถ้างั้นสุดท้ายจะฝากอะไรไหมครับ
ก็อย่างน้อย
ติดต่อเบอร์ติดต่อ
อ๋อเป็นเบอร์ติดต่อเดี๋ยว ต่อเป็นเอาเป็นเบอร์ส่วนตัวแล้วกันนะครับพี่เป็นเบอร์ส่วนตัวก่อนก็089นะครับ923
เออเบอร์ติดต่อ
9799นะครับอันนี้ผมดูแลจะมีเซลล์เนี่ยจะดูแลทุกพื้นที่เลยทั้ง ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็อย่างต่างจังหวัดภาคใต้ภาคตะวันออกหรือภาคอีสานนะครับเราก็จะมีเซลล์ดูแลนะครับ
ส่วนเรื่องเบอร์โทรหรืออะไรติดต่อเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับรายละเอียดจะมีที่ใต้คลิปนะเมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะกรอกเข้าไปนะถ้าใครที่ฟังไม่ทันใช่ไหมก็ไปดูข้างใต้คลิปได้ โอเคงั้นคลิปนี้เราก็จบเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ